มาไขข้อสงสัยนะครับ เนี่ยดุมใหม่เขาบอกว่าดุมหน้าเป็นอะไรที่ออกยาก แล้วทำไมตัวนี้มันงัดได้เพราะว่ามันมีตะขอมีติ่งตรงนี้ เวลาเราแหย่เข้าไปเนี่ยเรางัดถอยหลัง แหย่เข้าไปปุ๊บงัดถอยหลังตัวบูทกลางเนี่ยมันจะขยับ พอขยับปุ๊บ ไอ้ปลายติ่งเราก็จะไปเกาะตัวบูทไอ้ตัวลูกปืนครับแล้วก็กระแทกออกเดี๋ยวมาดูตอนกระแทกออก ถ้าเรากลัวว่ามันจะเป็นรอยนะตัวดุมจะเป็นรอยแล้วก็เอาอะไรมาลองซะ ออก อ่าไม่ออกก็ไปงัดใหม่ เออ นี่ก็ขยับขยับขึ้นมานะครับ อืม นี่ออกเรียบร้อย ทีนี้เราจะเอา ปลอกที่แตกออกยังไง ผมมาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวมาดู ทีนี้มาตอบคอมเมนต์นี้ครับว่าบูทลูกปืนเบ้าลูกปืนเนี่ยวงนอกมันแตกคาเราจะทำยังไง ผมก็คิดคิดสักประมาณ ยี่สิบนาทีได้มั้ง ผมไม่เดินหาแล้วไปเจอคันเกียร์ตัวนี้ เป็นคันเกียร์รถสองจังหวะนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันของรุ่นอะไรนะจำไม่ได้นะลักษณะนี้ ผมเห็นว่าไอ้ช่วงนี้มันแบนแล้วที่ผมก็เชื่อมติ่งเนี้ยขึ้นมาเพิ่มเพื่อที่จะให้มันเป็นตะขอไปเกี่ยวกับลูกปืนเดี๋ยวมาลองดูกันครับ เวลาเราตอกนะครับเราตอกจากหัวด้านนี้เพื่อเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ติ่งเนี่ยมันงัดลูกปืนไว้อ่ะ แหย่เข้าไปข้างใน แหย่เข้าไปอย่างนี้กดท้ายลงแล้วก็นิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้ แล้วเราก็จะตอกออกจากทางด้านหลัง มาเดี๋ยวเราจะตอกกันแล้วนะทีนี้เราใช้เพลาล้อเก่าๆครับยันไว้แล้วก็พร้อมกับกดไว้แล้วก็ตอกออก เบ้าก็หลุดออกมาอย่างที่เห็น หลักการทำงานของตัวนี้นะครับ หัวลักษณะที่แบนมันจะเข้าร่องแล้วท้ายที่เราเชื่อมติ่งมันก็จะกดพอดี เวลาตอกออกก็คือตอกตรงหัวกลมๆนี้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยครับการที่เราจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ย คุณต้องเลิกเลิกใช้แต่คำพูดแล้วลงมือทำบ้าง ไม่ใช่วิจารณ์คนอื่นมันไม่ประสบความสำเร็จ ฝากไว้นะครับ